สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด นิว ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะสองสามีภรรยาชาวอำเภอห้วยทับทันค่ะว่างเว้นจากการทำนาไม่ปล่อยให้เวลาเสียไปตื่นแต่เช้าออกไปสอยสะเดาตามทุ่งนามามัดส่งขายปลดหนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่านายวิเศษธีรบุตรและนางทองภัยเปี่ยมจันทร์สองสามีภรรยาชาวบ้านนนดังตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษพอว่างเว้นจากการทำนาตื่นแต่เช้าขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากบ้านตระเวนไปตามทุ่งนาหาสอยดอกสะเดามาส่งขายเมื่อได้จำนวนที่ต้องการแล้วก็กลับมาบ้านจากนั้นก็จะเอากิ่งสะเดามามัดรวมกันประมาณ สิบถึงสิบห้า กิ่งแล้วเอายางยืดพันให้แน่นแล้วตัดก้านให้เสมอเพื่อความสวยงามเตรียมนับจำนวนบรรจุถุงพลาสติกนำไปขายต่อไป นายวิเศษกล่าวค่ะว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วสะเดาจะสลับกันออกดอกตนและภรรยาก็จะใช้เวลาว่างจากการทำนามาหารายได้เสริมเพราะทำนาอย่างเดียวไม่พอใช้หนี้แต่สะเดาปีนี้คุณภาพไม่ดีเท่าปีที่แล้วสาเหตุมาจากความแห้งแล้งมาตลอดปีและมามีฝนปลายปีจึงทำให้การเจริญเติบโตของต้นสะเดาชะงักไปช่วงแล้งสะเดาจึงมีรสชาติไม่ดีขมมากไปนิดหน่อยจึงทำให้ราคาตกประกอบกับวิกฤตเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดจึงทำให้ตลาดซื้อขายไม่คล่องตัวนักจากปีที่แล้วราคามัดละ เจ็ด บาทต่ำสุด สี่ บาทปีนี้ราคาลดลงเหลือมัดละ สี่ถึงห้า บาทและยังมีแนวโน้มว่าราคาจะลดลงอีกขณะเดียวกันตนก็จะช่วยรับซื้อจากชาวบ้านด้วยเมื่อได้จำนวนมากก็จะเอาไปส่งต่อให้กับพ่อค้าที่รับซื้อในตัวเมืองอำเภออุทุมพรพิสัยเมื่อได้จำนวนมากก็จะไปส่งยังตลาดไทยบ้างตลาดสี่มุมเมืองบ้างและจังหวัดราชบุรีบ้างนายวิเศษยังบอกอีกค่ะว่าปีที่แล้วการซื้อขายสะเดาคึกคักคล่องตัวมากสะเดาก็คุณภาพดีราคาก็ดีชาวบ้านก็ขยันตื่นไปเก็บสะเดาตั้งแต่ตีห้าเก็บได้เยอะก็จะเอามาขายให้ตนโดยปีที่แล้วตนได้จดบันทึกไว้สามารถขายได้ประมาณเกือบ หกพัน มัดราคาเฉลี่ยมัดละ ห้า บาทก็ได้เงินเกือบ สามหมื่น บาทเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้ลงทุนทำนาใช้จ่ายในครัวเรือนมีรายได้ทุกวันสามารถปลดหนี้จากธกส.ได้เป็นอย่างดีค่ะ